สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลที่เราเตรียมมานะครับ วันนี้เรามาดูผลบอลยุโรปกันหน่อย เมื่อคืนวันพุธที่ 29 ตุลาคมนี้เอง
ค่ะ มีเตะกันหลายรายการเลยนะคะ ทั้งเกมลีกแล้วก็มีบอลถ้วยด้วย
ใช่ครับ มีทั้ง กัลโช่ Serie A อิตาลี Carabao Cup อังกฤษ DFB‑Pokal เยอรมนี และก็ Copa del Rey สเปน ซึ่งคู่เยอะมากจริง
อือหือ เยอะมากค่ะ
ๆ ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะไล่เรียงผลให้ครบถ้วนที่สุดนะครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครเข้ารอบ ใครตกรอบ
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มกันเลยไหมคะ
เริ่มที่อิตาลีเลยครับกัลโช่ Serie A เมื่อคืนมี 2 คู่
ค่ะ
คู่แรก เลกเช่ แพ้คาบ้านให้นาโปลีไป 0-1
นาโปลีก็ยังแรงต่อเนื่องนะคะ เก็บ 3 แต้มนอกบ้านได้
ใช่ครับ ส่วนอีกคู่อตาลันตาเปิดบ้านเจอเอซีมิลาน คู่นี้เสมอกันไป 1-1 ครับ
อ๋อ เสมอกันไปก็ถือว่าแบ่งแต้มกันไปนะคะ ทำให้กลุ่มหัวตารางคะแนนยังเกาะเกาะกันอยู่ ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนัก
ครับผม ต่อกันเลยนะครับ มาที่อังกฤษ Carabao Cup รอบ 3 มีลงแข่ง 3 คู่
ค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
0
โห สกอร์ขาดเลยนะคะ
ขาดเลยครับ ส่วนอีกคู่ วีคอม อันนี้สู้ได้ดี เสมอกับฟูแล่มในเวลา 1-1
แล้วต้อง
ไปตัดสินที่จุดโทษเหรอคะ ใช่ครับ ต้องดวลจุดโทษ แล้วก็เป็นฟูแล่มที่ยิงแม่นกว่า ชนะไป 5-4
เกือบไปเหมือนกันนะคะ ฟูแล่ม
เกือบมีพลิกล็อกครับ แล้วก็คู่สุดท้ายของ Carabao Cup เร็กซ์แฮมแพ้คาร์ดิฟซิตี้ไป 1-2
ก็ตามคาดนะคะ คาร์ดิฟดูเหนือกว่า
ครับผม ข้ามฟากไปที่เยอรมนีบ้าง DFB‑Pokal รอบ 2 อันนี้คู่เยอะหน่อยมีถึง 8 คู่เลย
โห8คู่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวไล่ผมให้ฟังนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตเสมอดอร์ทมุนด์ 1-1 ในเวลา
อ๋อ แล้วไงต่อคะ
ต้องดวลจุดโทษครับ แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์ที่ชนะไป 4-2
ดอร์ทมุนด์ก็เข้ารอบไป
ครับผม คู่ต่อมาอันนี้มีพลิกครับวอล์ฟสบวกแพ้คาบ้านให้โฮสไตน์คิวทีมจากลีกา2 0-1
เอ้า จริงเหรอคะ อันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ยวอล์ฟเบิร์กตกรอบซะแล้ว
ใช่ครับ พลิกเลย ส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินอันนี้ไม่มีปัญหา ชนะเอเวอร์สเบิร์ก 3-0 ไฮเดนไฮม์แพ้ฮัมบวร์ก
ค่ะ
0-1 Energie Cottbus แพ้อาร์เบไลป์ซิก 1-4 อันนี้ก็ไม่พลิก
ค่ะ
ไลป์ซิกก็เข้ารอบไปตามฟอร์ม
ครับ
แล้วก็มีคู่ดราม่าอีกคู่ ซังเปาลีเสมอฮอฟเฟนไฮม์ 2-2
อือหือ ต้องยิงจุดโทษอีกแล้วสิคะ
ใช่ครับ แล้วคู่นี้ยิงกันยาวมาก ซังเปาลีชนะจุดโทษไป 8-7
โห 8-7 เลยเหรอคะ มันหยดเลย
สุดมันครับ แล้วก็กลัดบักชนะคาลสรู 3-1 และคู่สุดท้ายอัลส์บวกแพ้โบคุม 0-1
สรุปว่าโพคาวนี่มีทั้งดอร์ทมุนด์ที่ต้องลุ้นเหนื่อย มีพลิกล็อกที่โวลฟสเบิร์กแล้วก็มีดราม่าจุดโทษมาราธอนของซังเปาลี ครบเครื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ บอลถ้วยเยอรมันนี้สนุกจริง ๆ ครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับ ปิดท้ายกันที่สเปน Copa del Rey รอบแรก อันนี้ต้องบอกว่าคู่เยอะมากจริง ๆ ครับ มีถึง 18 คู่เลยทีเดียว
โห 18 คู่ เยอะมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพยายามไล่ผลให้ครบทุกคู่นะครับ อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ ลุยเลยค่ะ
ครับผม เริ่มที่ออเรนเซ่เสมอเรียลโอบิลิโด 2-2 ในเวลา แล้วก็เป็นออเรนเซ่ชนะ ช่วงต่อเวลาไป 4-2
อ๋อ มีต่อเวลาด้วย
ใช่ครับ อีกคู่ก็ต่อเวลา ตอร์เดซิลัสเสมอเบอร์กอส 1-1 ชนะต่อเวลา 2-1
สองคู่แรกก็ต่อเวลาแล้ว
ครับ แล้วก็คอนสแตนเชียเสมอกิโรนา1-1 กิโรนาชนะต่อเวลา 3-2 นี่ก็ต่อเวลาอีกคู่
สามคู่ติดเลยนะคะ
ครับผม ต่อมาโลโกรเนสแพ้ราซิ่งซันดาเดอร์ 0-4 แลงกริโอเสมอราซิ่งเฟโร 0-0 คู่นี้ดวลจุดโทษราซิ่งเฟโรชนะไป 4-3 มูเซียแพ้กาดิส
ค่ะ
1-3 ราโยมาฮาราฮอนดาแพ้ตาลาเวล่า 1-4 ซานเฟร์นันโดแพ้อัลบาเซเต้ 0-3 กัวดาลาฮาราอันนี้พลิกนิดๆ ชนะกาเซเรโน 2-1
มีทีมเล็กชนะด้วย
ครับ แล้วก็มีสกอร์ถล่มทลาย อินเตอร์เดวอร์เดโมโรแพ้เกตาเฟ่ 0-11
โห 0-11 ถล่มเละเลยนะคะนั่น
เล็ดเลยครับ มาราเซนาแพ้บาเลนเซีย 0-5 อันนี้ก็ขาด
ค่ะ บาเลนเซียไม่พลาด อาร์สทีมจากลีกสูงกว่าไป 3-1
โอ้ อันนี้ก็ถือว่าพลิกล็อกใหญ่เหมือนกันนะคะ ล้มทีมจากลาลิก้าได้เลย
ใช่ค่ะ ครบแล้วค่ะ 18 คู่ของ Copa del Rey
ค่ะ โอ้ไล่กันเหนื่อยเลยนะคะ แต่ก็ครบถ้วนดีค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ Copa del Rey นี่มีครบทุกรสชาติเลยจริง ๆ ทั้งต่อเวลา ดวลจุดโทษ สกอร์ถล่ม แล้วก็มีพลิกล็อกด้วย
ครับ สรุปแล้วผลบอลยุโรปเมื่อคืนนี้ก็มีหลากหลายอารมณ์จริง ๆ นะคะ ทั้งทีมใหญ่โชว์โหด ทีมที่ต้องลุ้นหืดจับ แล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้เสมอในบอลถ้วย
ใช่เลยค่ะ นี่แหละคือเสน่ห์ของฟุตบอลถ้วยนัดเดียวรู้ผล มันต่างจากเกมลีกที่ต้องเน้นความแน่นอนความสม่ำเสมอ แต่บอลถ้วยนี่แหละค่ะคือเวทีของเรื่องไม่คาดฝัน
ค่ะผมก็น่าสนใจนะคะว่าผลการแข่งขันเหล่านี้ โดยเฉพาะทีมที่พลิกล็อกเข้ารอบ หรือทีมใหญ่ที่อาจจะหืดจับมาเนี่ย จะส่งผลต่อเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ยังไงบ้าง หรือทีมรองที่ผ่านเข้ามาได้ จะไปสร้างเรื่องราวต่อในรอบหน้าได้อีกไหม อันนี้น่าติดตามกันต่อยาวๆเลยค่ะ